ความมีขึ้นแห่งพบในยะที่สองข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวอยู่ว่าพบพบดังนี้พบย่อมมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้าอานนท์ถ้าการรมมีการมาธาตุเป็นวิบากจากไม่ได้มีแล้วไซกามาพบจะพึงปรากฏได้แลหรือหาม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นมเมล็ดพืชตัณหาเป็นยางของพืชความเจตนาก็ดีความปรารถนาก็ดีของสัตว์ทั้งหลายที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นสามการบังเกิดขึ้นในพบใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้อานนท์ ถ้ากรรมมีรูปราธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีแล้วไซร์รูปประพบจะพึงปรากฏได้แลหรือหาไม่ได้พระเจ้าข้าอานนน์ด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นมเมล็ดพืชตัณหาเป็นยางของพืชความเจตนาก็ดีความปรารถนาก็ดีของสัตว์ทั้งหลายที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นกลางการบังเกิดขึ้นในพบใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้อานนท์ถ้ากรรมมีอารูป,ประธาตเป็นวิบากจากไม่ได้มีแล้วไซอารูปประพบจะพึงปรากฏได้แลหรือหามิได้พระเจ้าค่าอานนท์ด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นมเมล็ดพืชตัณหาเป็นยางของพืช ความเจตนาก็ดีความปรารถนาก็ดีของสัตว์ทั้งหลายที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตันหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นประณีตการบังเกิดขึ้นในพบใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้อานนท์พบย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล